สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ รัศมีแขรักเด็ก เห็นน้องทะเลลูกก้อยตูน ทนไม่ไหวถึงขั้นพุ่งหาร้านทอง รัศมีแขรักเด็ก อย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันดีว่า รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เป็นคนรักเด็ก ทั้งยังรับน้องปกป้องลูกชายของดีเจต้นหอมเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ยังเล็กๆ คอยเลี้ยงคอยสอน support เป็นอย่างดีล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์รูปภาพน้องทะเลลูกชายของดาราสาวก้อยรัชวิน และตูนอธิวรา ที่ส่งภาพมาให้ยนโฉม งานนี้เห็นแล้วหลงจนแทบไม่ไหวค่ะ เขียนแคปชั่นใต้ภาพว่า โอ้ยลูก งื้อลุงแขงื้อ แม่ก้อยส่งมาแบบนี้ลุงแขทำไงดี ไปร้านทองแป๊บ #วิถีคิงคองท่ามกลางความชื่นชมของชาวเน็ตต่างบอกกันว่าน่ารัก ขอทองเส้นใหญ่เลยครับลุงแข น่าชังจริงหนุ่มน้อย พี่แขน่าจะเปิดเนอร์เซอรี่นะคะ รักเด็กเลี้ยงเด็กเก่ง ถูกต้องเลยครับลุงแข ไปร้านทองเสร็จจองตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ตเลยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณรูปภาพจากรัศมีแขและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ